บัดนี้ นะปาลิโย สารเสียงเทศนากาสิได้ว่าข้าวศิลาจากแล้วกะโยมเจ้ากูสู่คน นะ ลาเชิญเด้อ ลาเชิญเด้อเชิญตั้งกันลายานากิจอันล้นพ้นกุศลทรงบิญญาละแห่งกุศลทรงพิญญา ภาวนาศีลทานสู่อันดอกม้วนพร้อมนะน้อมมาเป็นกุศลต่างโฮมกันกุสู่ยางทางคอยแล้วเจ้ากะโยมทานกุสู่คน น้อมถวายพระมิ่งตนพระเมียของชาวไทยเดนอนอ ละขอ สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอยู่สถิตเสถียรยังพากำลังดอกทรงสร้างภายสารในได้เกิงมีสุขังขันอยู่รวนมวนขาทรงพระพรนะจังว่าสาธุเด้อ จังว่าสาธุเด้อละมวนเทพตอนไทยเทวราชอินตาดังคุณนาคาผู้เนาอยู่ในนา เอกสังคนสามแก้วรัตนังดวงประเสริฐเทิดไว้เหนือเกตเก่าจุลีวายุทะเลิงนะม่วนคาขอนบนอบนิ้วขอกราบ บังคมทูลในลงมา แถมพ้นพระเมไทยเจริญเยี่ยง ทรงสิริสวัสดิ์ด้วยพระพรรษาถึงขนาดยามีขาดนั้นหอดลอยเศร้า ผลว่าแน่เด้อว่าที่ข้าอยู่กาโหตุนาถาปารมาราชินีดังนี้ขอพระแม่หลวงของคนไทย เน ให้พระองค์เกษมสุขเน่าปางอย่าได้ห่างนางสนมน้อยแห่หล่อมเทียมข้างเป็นหมื่นแสนทุกเขตแค้นกะมาน้อมได้วันท่ามวลอาตมาทั้งหลายสิทงพระพรแถมถ่ายอายุวัตกาขอให้พิญญาด้วย อายุยืนนกหอยยิงอย่ามีภัยเหตุไอขันมาตองให้มนมองนะธนวัตกาให้มีสิริใจดอกลือโชคโภคทรัพย์ล้วนล้วนประคังแน่นดอกเติมเต็มมาสิริวัตกาทรงพาสิริสวัสดิ์ด้วยเงางามลำคาสมเป็นแพะมิงฝ่าผมเป็นพระมิงฝ่าพระไทยขาทรงพระพ ร นะอาสวัตกาโนมยาสวัตกาโนมนะพาพรใจสิทธิโชคทรงประโยชน์น้อยยิ่งแล้วปกเก้าดอกเผาไทยนะพระลวัตกานี้ได้ทรงเนรมิตมีพละกำลังโน ดอกเลือนคนตั้งข่ายมีวันนาโน มีวันนาไอ้งามเหลื่อมเทียมพระจันทร์สันฟ้ายาได้เกิงเสมอสุขวันตากาเด้อเลอข้าประเสริฐด้วยพลามาสู่ ดอกแสงเสมเสือล้นเลือนนาคนยุติกาโน ชุลีก่อนไหวกันเนื้อเกตทุกประเทศเขตดาวกันมา น้อมทรงพระพรว่าทรงพระเจริญทรงพระเจริญนะว่าทรงพระ เจริญ เทศนาวสานีในการที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพทั้งสองรูปได้ประคับประคองฉลองศรัทธามาก็สมควรแก่กาลเวลาในเวสสันตรชาดกคาถาพรรณนาพระชาติในองค์สมเด็จพระจอมไตรโลกนาถก็สมควรแก่เวลาด้วยอำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงอำนวยอวยชัยให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านจงประสบแต่จะเพาะจตุพรทั้งสี่คืออายุ วรรณะสุขาภละปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติทุกทิปาภาลาตีการนานเทิน
สาธุ
เป็นนี้นะครับ ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ นำคณะถวายเครื่องไทยธรรม